ทีนี้เรามาดูทนายวิฑูรย์นะเตรียมหารือกับบอสปันโอเคคลิปนี้มาจากปัน
เพราะว่าในนั้นบอกว่าเลยว่าเป็นบอสปันคุณกรรชัยก็บอกเป็นบอสปัน
อืมปันก็คือภรรยาของบอสพออืม
ใช่ค่ะใช่
ที่วันนี้ทนายวิฑูรย์เก่งงานทนายความของบอสพอนะคะเข้าเยี่ยมบอสพอที่เรือนจำนะคะแล้วก็คุยกับสื่อก่อนไปเยี่ยม ทนายวิฑูรย์เนี่ยคนนี้
ค่ะ
ส่วนทนายคนนี้ฉันชื่อว่าเก่งนะ
เนาะเนาะ
ส่วนทนายของคุณตั้มเนี่ย
ตั้มทนาย
ทนายสิงห์เนอร์อ่ะ
เอ่อ ทนาย
<laughs> ทนายสังขละบุรีอ่ะ
เป็นเป็นทนายของวัดป่าหลวงตามหาบัวด้วย
<laughs> จริงเหรอ
จริงค่ะจริง
โอ้
พี่หนวดอะค่ะเหมือนปลาเกียวอะ <laughs> ฉันจะจะ
อื ม เออเออเออแต่เขาเรียกเรียกทนายปาเกียวเขาเรียกทนายปาเกียวตอนนี้เออ
จะว่าแบบนี้ปลาเกียว <laughs> นี่เหมือนปะล่ะเหมือนปะล่ะ
เขาเรียกทนายปาเกียวกันเออนี่ดังมาก
อ่า อ่า ดังค่ะคนนี้ดัง
กลับไปที่คุณวิฑูรย์เก่งงานนะคะ
ค่ะ
คุณวิฑูรย์ยืนยันว่าเนื้อหาคลิปที่ออกในรายการนั้นเนี่ยไม่ได้มีการตัดต่อเลย เพียงแต่ตัดคลิปให้สั้นลงจากทั้งหมด ยี่สิบเก้า นาที เนื้อหาที่เผยแพร่คงเดิมในคลิปนั้นเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นคือ เก้าถึงสิบ ตุลาคม ในคลิปเสียงช่วงของฟิล์มรัฐภูมิไม่ได้พูดลักษณะข่มขู่เอาชีวิตหรือทำให้เสียชื่อเสียงแต่เป็นการเรียกรับผลประโยชน์โดยแอบอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแส ในระหว่างนั้นกฤษอนงค์เป็นคนประสานฟิล์มให้คุยกับบอสปันอ้างว่าฟิล์มสามารถพาเข้าไปในรายการโหนกระแสได้ ส่วนตัวทนายวิฑูรย์เนี่ยบอกว่าเห็นด้วยเลยกับบางประโยคในคลิปที่บอกว่ารายการโหนกระแสช่วงแรกจะมีรายการโจมตีก่อนและท้ายที่สุดก็จะให้ผู้บริหาร The Icon Group เป็นคนดีหลังแก้ไขเยียวยาผู้เสียหายจบแบบ happy ending ฟิล์มอ้างว่ารายการโหนกระแสกำหนดทิศทางสังคมได้และมักเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมจะล้อไปกับกระแสสังคมแต่สุดท้ายทาง The Icon ก็ไม่ได้จ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านตามที่เรียกไปเพราะไม่มีเงินสด และไม่ได้มีการตกลงว่าจ้างให้ฟิล์มมาทำ พี อาร์ ให้กับบริษัท The Icon ช่วงนั้นเราเอาเงินไปจ้างทนายดีกว่าทำ พี อาร์ ทนายวิฑูรย์บอกว่าการคุยกันเรื่องไปออกรายการโหนกระแส ไม่ได้มีเจตนาไปฟอกขาวเพราะบอสบอสหลายคนนั้นมั่นใจในความบริสุทธิ์สามารถต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมได้แต่คิดว่าบอสปันน่าจะเครียดกลัวตกเป็นจำเลยสังคมจุดนี้ถือเป็นช่องโหว่ให้นักตบทรัพย์เข้ามาหากินส่วนตัวก็อยากเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมเป็นหลักนำของประเทศไม่ใช่ให้สื่อสารมวลชนหรือกระแสสังคมเป็นหลักชี้นำกระบวนการแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เอ๊ะตกลงพี่วิฑูรย์ด่าอะไรกัน <laughs> ด่าโหนอ่ะ
ด่าหมดด่าหมด
<laughs> ทนายวิฑูรย์บอกว่าส่วนเรื่องคลิปเสียงนั้นยืนยันว่า ฝั่งตัวเขาเนี่ยไม่ได้ปล่อยหรือนำให้หนุ่มกรรชัยเพราะคลิปดังกล่าวไม่มีประโยชน์ต่อรูปคดีและไม่ต้องการดิสเครดิตใคร อาจจะหลุดจากคนในบริษัท ต้องเรียกพนักงานมาสอบสวนก่อนเรื่องการตบทรัพย์ซึ่งก่อนหน้านี้พนักงานบริษัทก็เคยให้ข้อมูลว่ากลุ่มนี้เคยเรียกรับเงินหลายครั้งไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนกลุ่มนี้ ถามว่าสุดท้ายจะดำเนินคดีเรื่องคลิปเสียงไหมทนายวิฑูรย์บอก ทนายวิฑูรย์บอกว่ายังไม่ได้พูดถึงคุยกับบอสปันเรื่องนี้เลยแต่ก็อาจจะต้องดำเนินคดีเพราะมองว่าแม้ความผิดไม่สำเร็จแต่ก็ผิด ยังไม่ขอเปิดเผยว่าจะไปถึงใครอีกและยอมรับว่าตอนนี้มีคนที่จะต้องถูกดำเนินคดีซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทนของบริษัท ส่วนที่กฤษอนงค์โพสต์ว่าไม่ให้ราคาโจร ทนายวิฑูรย์บอกว่าเชื่อว่าหมายถึงพวกเรานั่นแหละแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไปต่อสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมไปละกันส่วนเรื่องข้อหาที่ถูกดำเนินคดีทราบว่าตอนนี้กรม ดี เอส ไอ เนี่ยนะได้แจ้งความเอาผิดสามข้อหาเรื่องแชร์ลูกโซ่พรบขายตรงอีกสองชักชวนคนอื่นมีเครือข่ายประกอบธุรกิจขายตรงหรือไม่ได้ซึ่งเตรียมเอกสารการต่อสู้ทุกประเด็นไปแล้ว คือถ้าเป็นแทนคุณบอกว่าตั้งแต่คดีนี้มาอยู่ในมือ ดี เอส ไอ ขอให้จับตาดู
ค่ะ
ว่าคดีนี้มันอาจจะ เป็นอะไรก็ได้เมื่ออยู่ในมือ ดี เอส ไอ ซึ่งวันนี้เราเป็น ดี เอส ไอ เราเราต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าคนภายนอกมองเราอย่างไง
ค่ะ
สองทนายคนนี้ก็พูดเหมือนกันในประเด็นประเด็นนี้ว่า ไปอยู่ที่ ดี เอส ไอ แล้วไปดู
ค่ะ
ส่วนมันจะต้องไปดำเนินคดีถึงใครอีกอะไรอีกเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันสามก็คือว่ามันไม่ได้ออกคลิปไม่ได้ออกมาจากเรา
ค่ะ
อืมคลิปนี้จะออกมาจากใครเนี่ยไม่สำคัญแล้วสำคัญที่ว่า คลิปนี้เนี่ยมันถูกออกมาแล้วแล้วมันก็อธิบายความจริงของมันว่า The iCon เองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยระหว่างเวลานั้นคือ เก้าถึงสิบ ตุลาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาก็เต้น
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เขาเต้นอยู่ไม่สุขไม่นิ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปสู่ในแดนของคนคนอย่างคนบางคนที่มันพร้อมที่แบบเฮ้ยทำไอ้นี่ไหมล่ะเอาตังค์มาสิทำไอ้นี่ไหมล่ะเอาตังค์มาสิทำไอ้นี่ไหมล่ะเอาตังค์มาสิซึ่งคนประเภทนี้มันจะต้องใช้เงินสดเท่านั้น
ค่ะ
ไม่มีทางเอาเงินผ่านเข้าบัญชีเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเส้นทางการเงินของเขา
อืม อืม
มันก็เหมือนกับไอ้รายการกรณี Forex ทรี ดี นั่นแหละ
ค่ะ
พอมันมีบางคนถูกประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยเขาทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครอยากยุ่งกับเส้นทางการเงินของคนที่เคยติดคดีหรือกำลังอยู่ในคดีของ Forex ทรี ดี
ค่ะ
อืม
ที่น่าสนใจที่บอกว่าคลิปเนี่ยมันคุยกันช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบ ตุลา ถ้าจำได้เนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยพูดในรายการข่าวเที่ยง เจ็ด ตุลาคมค่ะ บอกว่ามีธุรกิจขายตรงอันนึงที่มีบรรดาดาราเยอะแยะมากมายมาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
แล้วมีคนที่เขาสูญเสียเป็นพี่รปภ.ขายไม่ได้โดนหลอกลวง
อืม อืม
ถึงขั้นเสียชีวิต คุณหนุ่มเปิดประเด็นนี้เมื่อ
อืม
เจ็ด ตุลาคม และตัวหนุ่มกรรชัยเองเป็นคนเปิดประเด็นเอง ดังนั้น
อืม
ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมจึงมีคนเอาชื่อคุณหนุ่มไปหากินว่าเอ้างั้นก็ไปฟอกข่าวรายการคุณหนุ่มสิอ่ามันน่าจะเป็นน่าจะเป็นแนวแนวนี้
อืม
คลิปดังกล่าวจึงออกมาช่วงประมาณ เก้าถึงสิบ ตุลาคม
พี่พูดตรงๆนะเออในฐานะที่เราก็เป็นคนปากหมาคนหนึ่งนั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
พูดตรงว่าเวลาใครมันมีเรื่องคดีความเนี่ยช่วยมือคือพวกเราเป็นพวกแบบว่า พวกสำเร็จเทเมาอ่ะ
โถฟังตั้งนานฟังตั้งนาน
เรา เราก็ไม่ใช่คนดีเด่อะไรดังนั้นเราเราจึงไม่ได้ไปเจอคนพวกนี้ไง
ค่ะค่ะ
ชีวิตเราก็เจอแต่พี่ตีอ่ะเออพี่ตีพี่มา
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
พี่แจ๋อะไรเงี้ยเจอเจอแต่คนแบบเจอพวก
อ่าอ่า
artist ที่พาเราไปสำเร็จเทเมาอะนะอืมมีที่ใหม่ที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าพี่พี่ซึ่งแบบว่า เราเป็นคนสำเร็จเทเมาคนนี้เรามองคดีนี้อะนะอืม คำว่าเงินสด จำไม่เลยนะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่นั่งดูพี่ปออยู่เนี่ยคำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในพื้นที่ใดๆมันมีปัญหาแล้วมีคนมาแก้ไขปัญหาแล้วเขาพูดคำว่าเงินสด แปลว่าแกต้องหิ้วมา หรือเคยหิ้วมา แล้วถ้าหากว่าการเจรจาใดๆเนี่ยมันไม่สำเร็จเสร็จสิ้น ไม่มีเงินสดมาการเจรจานั้นๆจบไปหนึ่ง part
ค่ะ อืม
สองให้รู้ไว้เลยว่า เวลาที่เขาไปเจรจาเพื่อจะแก้ไขเยียวยารักษาแผลให้เนี่ยเขาจะพูดหมดแหละ สมมติ พี่พี่พี่มานั่งต่อหน้าพิมพ์พิมพ์มีปัญหาปุ๊บ พี่บอกว่าเอ้ยพิมพ์เดี๋ยวพี่จะพาไปออกรายการโหนกระแสแล้วพิมพ์พูดเอาให้หมดเลยนะ
อืม
เอาให้แม่งแบบปลาทั้งคว้านพี่ยาวแม่งตกใจอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งมีคนพูดถึง
ฉันเห็นอยู่ฉันอ่านอยู่
เราดีกันแล้ว
ฉันอ่านอยู่
มีหน้ามีหน้าล่ะมีหน้าล่ะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ บางทีบางทีเราพูดไปก่อน
ค่ะค่ะ
พี่พี่เข้าใจพี่เข้าใจฟิล์มเลยว่าเฮ้ยมันพูดไปก่อนแต่ว่ามันพูดเยอะไปไง
ค่ะ
มันโม้ไปโม้ไปซึ่งพอเราพอเราเนี่ยพอเราคุยกับพิมพ์เอ้ยพิมพ์เนี่ยพี่พี่ไปออกพี่มามันต้องออกโหนกระแสหรือกรรมกรข่าวอย่าพี่ออกกับพี่ปองออกพี่ปองมึงตายหาแน่พี่ปองแม่งขี้รำคาญ
ค่ะ อ่า อ่า พี่บอกไม่ให้ออก
พี่ปองแม่งบอกไอ้หาละเรื่องแบบ เรื่องหาแบบนี้มึงบอกอะไรกันบอกกูบ้าการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
กูการเมืองอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
แต่พี่ก็ต้องหันหลังไปทีนึงอ่ะสมมติพี่บอกเอาค่ะพี่บอกงั้นพี่ต้องจ่ายพี่เงินสดนะเว้ย
อ่า พร้อมค่ะ
เออโอเคพี่บอกพี่กำพี่กำเงินไปแล้วอันนี้อีกอีกด้านหนึ่งของชีวิตเรานะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนจอพี่จะต้องไปติดต่อให้โปรดิวเซอร์คนไหนว่าผู้ช่วยโปรดิวเซอร์คนไหนว่าติดต่อตั้งแต่เบอร์สิบแม่งไปยันเบอร์หนึ่งอ่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า
เพื่อจะว่าเฮ้ยเราจะออกได้ไหมในวันนี้แล้วออกแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ
รักออกแบบไม่ได้จริงแต่รายการออกแบบได้ถูกไหมออกเนี่ยได้ออกแบบนี้ได้ไหม
อ่า ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าออกแล้วไม่ไปตรงนู้นอ่ะไปเป็นไปไปถูกหลักประหารไม่เอา
ออกแล้วเราต้องได้ประโยชน์อ่ะเออ
ถูกเพราะฉะนั้นเราอาจจะ support subsidize หรืออะไรก็ตามทีเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเจรจาในหลายๆวงเพื่อให้สำเร็จตรงเนี้ย
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
อืมเขาเรียกแบบว่า lobbyist
อ่า
บ้านเรามันไม่มีการจดทะเบียนไงเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้คนที่เรียกตัวเองว่า
ค่ะ
lobbyist แบบเขามึงก็คือโจร
ค่ะ
ล็อบบี้ที่เมืองนอกเนี่ยจดทะเบียน
ใช่
เราต้อง regis
ใช่
register ว่าเราเป็นล็อบบี้ยิสนะเพราะฉะนั้นคุณทำเนี่ยมันจะอยู่ในกฎหมายกรอบของกฎหมายแต่บ้านเรามันไม่มีการจดทะเบียนอาชีพนี้ดังนั้นอาชีพนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณมี
ใช่ ค่ะ
connection แค่ไหน
ใช่
ถ้าคุณมี connection เยอะเยอะโตโตอ่ะ
ค่ะ
แบบพี่พิมพ์ไม่ได้ connection ก็เยอะเขาคบตั้งแต่โจรยันแบบ เออเขาคบหมดเขาคบพี่พิมพ์ก็คบทุกคนคนบางคนมาเจอเขานี่บางคนเป็นโจรคนบางคนเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนบางคนห่มจีวรห่มขาวคนบางคนนี่แม่งแบบ
อ่า อ่า เออ
มึงเป็นเพื่อนกันมาได้ไงวะ
อวตารร่างไว้
เพราะฉะนั้น ไอ้คนที่มันมี connection ดีๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเรียกเราจะเรียกพวกนี้ในวงการว่ามนุษย์ทองคำ
อ่า
ไปหาไอ้พวกนี้ได้หมด
ค่ะ
อ่าได้ทุกอย่าง แล้วมันแล้วมันจะเป็นรุ่นๆไปบางทีมนุษย์ทองคำรุ่นนี้มันอายุเจ็ดสิบแล้วมันจะเรียกผู้หญิงอายุหกสิบเอ็ดคนหนึ่งว่าให้เติบโตขึ้นมา
อ่าเป็นตัวแทนนะเอามาทำแทน
เอ อให้มึงไปหลักสี่
อ่า
กูยังไม่ว่างช่วงนี้อืมมึงไปที่หลักสี่ไปเจอยายป้าคนนั้น
อ่าอ่า อ่า ไปพร้อมสารอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเงินพร้อมแล้วต้องเป็นเงินสด เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันออกมาจากบัญชี
โอ๊ยไม่มีใครเข้าเข้าบัญชีกันหรอก
ใช่ไหมคนก็ตรวจสอบได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เล่าให้ฟังนะจ๊ะ
ค่ะ